ม่วนเขาบอกป่านที่ขายให้พวกนี้กับนั่น
สวัสดีครับผมมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี และสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม
เออคลิปคลิป พุ่นพุ่นพุ่นไปเอาตัวพุ่น
ตอนนี้พิกัดอยู่บ้านโคกขั้นจ่องครับผม <laughs> สิไปเอารถอยู่บ้านปอแดงครับ บ้านปอแดงในอำเภอใดสอน
อำเภอเมือง
อำบอกพื้นเนาะ
อำเภอแห่ตลาด
เออตำบลหัวงัว
เบอร์หน้าดี
อำเภอยาง ตำบลนาดีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ห่างจาก บ้านผมนี่อยู่ประมาณ เจ็ดแปด กิโลครับผมได้ขามน้ำมาครับผมเนี่ยขามท่ามมาละ
อยู่เสียเนาะ
รถคันนี้เป็นรถป๋าเหน่งนะครับคนกาฬสินธุ์นะครับผมช่วง สองสาม ปีที่แล้ว
เห็นไหมเห็นวัวไหม
มาซื้อไปครับผมครับผม
วันนี้เห็นวัวไหม
ซื้อไปแล่นนักเรียนครับเฮ็ดสีไม้ย่างดีเฮ็ดเป็นรถป้ายหนึ่งศูนย์รถรับจ้างประจำทางครับผมแต่ว่าสู่ค่าน้ำมันบ่ไหวครับขอค่า ขอค่าเงินเดือนแต่ละคนผู้ปกครองบ่ขึ้นให้เนาะ
อืม
ปกติเพิ่นเคยจ่ายห้าร้อยเพิ่นขอขึ้นหกร้อยเจ็ดร้อยผู้ปกครองก็บ่ยอมขึ้นหลักการจำเป็นต้องได้ขายออกครับสู่บ่ไหวครับผมสู่บ่ไหว
ก็ให้เพิ่นอยู่ในเนาะห้างเทื่อที่ตนเพิ่นเนาะ
กะลิโตนศาสตร์ครับ
แมนอยู่ครับแมน
นี่นี่เด้
โอ้จากสิว่าไหนมากับน้องนูดีครับผมกับเจสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก็สอนอากครับผมสอนอาก
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอ่อทางไทยเอ็กซี่เออ เอานี่มากับน้องนูดีครับผม บ่ไก่ครับวันนี้ลัดทงลัดทามาเลยลัดท่ามมาเลย
นี่แต่ทางของหน้าครับ
เออ นี่แต่ทางเขานี่ทางเขาหน้าสอนอากครับทางเขาหน้าสอนอาก
ทางของหน้าไป
<laughs> เอาเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งถนนหน้ทางเบิ่ง
โอ คุณยายขุดสาตัวนี้
แต่ทามทามมีเลย
ว่าหูจักแล้วนี่นะครับท่าน
ทางอื่นสิรู้บ่ว่าทางอยู่ไส
แต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยผมมายิ่งขี่กระปอมก็มาใส่เบ็ดแถวนี่เลยครับเนี่ย เนี่ยถ้ำแต่ว่ากายกายมาแล้วมันขนำถ้ำกายมาแล้วอันนี้เป็นโคกเป็นโน่นละ
เหมือนต้องผลเป็นน้ำเลื้ม
อืมแล้วก็บ้านต้นนานี่จะเป็นบ้านคล้องคูครับผมสมัยแต่ผมเรียนเทคนิคผมก็เที่ยวเส้นนี้แหละ ลัดนิดลัดนิดแล้วเขาก็สินเลยครับเส้นนี้ แล้วก็เลยบ้านคล้องคูไปมันจะเป็นบ้านปอแดงอืม
เกี้ยเขาซื้อเขาซื้อหน้าเขาอยู่
ใส่หน้าเยอะน้องก็ใส่
ในหน้าพระเอกแต่ว่าหน้าเขาซื้อไม่อยู่ตรง
อ๋อ
คือมาอีกบ่
ขึ้นไปซื้อนี่ขึ้นไปนะครับ
ครับผมโอ้แต่สมัยผมมาเป็นทางคอนกรีตครับเส้นนี้ผมบ่ได้ผ่านถนนเส้นนี้มาประมาณห้าปีครับผมเที่ยแรกเลยครับเนี่ย ถึงว่าผมเป็นแปลกหูแปลกตาครับมีทางคอนกรีตอย่างดี ถนนคอนกรีตนี่ก็สินาประมาณสี่เมตรกว่า
นั่นเห็นหน้าแล้ว
เออ
นั่นนั่นรถขาวๆจอดนะครับ
กูน่ะ
งาน
รถคันนี้ลูกค้าก็น่าจะจำได้บ่เนาะช่วง
นั่นรถคันขาวจอดแล้วเขาเฮ็ดเงี้ยเฮ็ดนั่นไว้
สองสามปีที่แล้วผมไปซื้ออยู่พิษณุโลกนะครับ ครับขามเขานำหนาวมาเลย โอเคครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งว่าเพิ่นเปลี่ยนเป็นสีใดครับผม มาถึงแล้วครับผมห่างจากบ้านเราเจ็ดกิโลนะครับบ้าน ปอแดงตำบลนาดีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม อำเภอยางตลาดก็จริงนะครับแต่ว่า เขตติดต่อกับอำเภอของชัยอำเภอกมลาไสยนะครับ รถคันนี้เป็นรถยาวแปดเมตรนะครับผม รถบัสพัดลมนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนสีเป็นรถวิ่งโดยสารเส้นทางเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอ้า แปดเมตรคือเก้าเมตรนอกบาดนี้ร้อนตาแล้วครับผมเอาสรุปว่าแปดเมตรไม่เกินเก้าเมตรก็แล้วกันนะครับช่องหน้าต่างหนึ่งช่องสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ น่าจะเก้าเมตรนะครับรถคันนี้ อืม โอ้นี่ครับสติกเกอร์ YouTube มาวินเชียงกงยังมีอยู่นะครับเนี่ย รถคันนี้ดั้งเดิมผมซื้อมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับพิษณุโลกไปซื้อกับสอนอากโอ้ย งูงู ไปทางไหนล่ะ งู เลื่อยออกมานี่ <laughs> คืองูสิงนี่แหละ ไปทางไหนเลยวะ โอ้ตกใจหมด เอ้าหอดใส่แล้วเนาะ รถคันนี้ผมซื้อมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับช่วงสองสามปีที่แล้วนะครับ แต่แต่ไม่เป็นสีนี้นะครับตอนแรกเป็นสีลายดอกไม้นะครับ อ่าแล้วก็มาขายให้ ตาเหน่งตาเหน่งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ตาเหน่งก็เลยมาทำสีใหม่นะครับ มาทำสีใหม่ แล้วก็ทำเป็นป้ายทะเบียนหนึ่งศูนย์เป็นรถวิ่งรับจ้างประจำทางนะครับนี่อันนี้เป็นหมวดรถนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ รถนะครับ วิ่งแถวกาฬสินธุ์ สหัสขันธ์นะครับอ่า เอฟ ซี กาฬสินธุ์เราว่าไงครับมีใครมีใครเคยนั่งไหมครับคอมเมนต์เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับผม เอามองนี่เล่ามาจอดนี่เลยบ่ เอออันนี้เรามาจอดฝากขึ้นบ่นี่นะครับ เปลี่ยนสีใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วมีทั้งสติกเกอร์สีบุญเรืองมีทั้งสติกเกอร์มาวินเชียงกงนะครับติดหน้าหลังไปเลย รถคันนี้เป็นรถ ฮิโน่ทั้งคันนะครับอ่าเป็น ป้าย อ่าเป็นเป็นอะไรวะ เออ อืมนึกบอกเป็นเลขคัสซีเป็นเลขคัสซี เค แอล นะครับแล้วก็เป็นเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยนะครับผม อ่าเอาเบิ่งน้ำมันเครื่องเบิ่งยังถ่าเลยได้เดี๋ยวข่อยเบิ่ง ช่วงล่างก็เป็นของ เค แอล นะครับรถคันนี้ ระบบพวงมาลัยพาเบอร์บ่ฮะน่ะพาเบอร์บ่ฮะ ฮะ สตาร์ทเลยก็ได้สตาร์ทเลย น้ำมีบ่ ระบบพวงมาลัย power นะครับ เบรก เบรกล่มดูดธรรมดาป่ะอ่าเบรกล่มดูดธรรมดานะครับ
ครับบ่เป็น
สตาร์ทเลย น้ำมีบ่เบิ่งไป
เบิ่งนะครับ
น้ำมีเนาะ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเรื่องน้ำมันเครื่องเรื่องน้ำเพราะว่าเราขับมาจากพิษณุโลกข้ามเขาน้ำหนาวมาช่วงสองปีที่แล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวลองมาสตาร์ทดู ดิด ดิดถึงเลย อ่า สภาพยางล้อหลังด้านซ้ายก็ไม่สวยนะครับ <laughs> ไม่สวยดอกมีครับแต่ว่ามันแหงนะครับผม อ่าเป็นเฟืองท้าย เค แอล นะครับน็อตคันล้อหกตัวนะครับ น็อตขังพอข้างสิบตัว ครับผม เสียงยังนิ่มเหมือนเดิมนะครับเสียงยังนิ่มเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็น ล้อหลังด้านขวานะครับสภาพยางไม่สวยนะครับ เอ่อเป็นมีแหนบบนนะครับรถคันนี้ คันซีหน้าแปดสองนะครับหน้าแปดกว่านะครับ เติมเงินใส่ เจ้ บอกเจเจ้าเจ้าถอยมาได้บ่หารถเขาบ่ได้ถอยได้บ่ ถอยได้ยืนบ่ถอยได้ก็ถอย ระบบเบรกลมดูดธรรมดานะครับพวงมาลัย power นะครับ คือ แผ่นป้ายทะเบียนหน้าหลังถอดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับและก็ป้ายกำกับภาษีถอดไปแล้วนะครับผม ถอดไป คืนขนส่งนะครับเพราะว่าให้ตาเหน่งไปถอนออกจากเส้นทางนะครับแล้วก็แจ้งมเจ็ดเก้าเลยนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก สามสิบห้าที่นั่งนั่งได้นะครับผม ใช้เป็นเบาะสองสองครับ มีประตูขึ้นลงสองทางนะครับหน้าหลังนะครับเนี่ยอันนี้เป็นด้านหลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู การทำงานของเครื่องของหม้อน้ำหน่อย พัดลมก็ว่าเปิดได้ติดป่ะ อ่ะเร่งเอาขวานไม้วางนั้นป่ะ ตอนนี้ค่าเบรกมือป่ะ มันสิไหลด้วยเจ้าอยู่พุ่นเลย สิไหลด้วย เออ เร่งเร่งดูน้ำก่อนก็ได้เดี๋ยวดูน้ำก่อน อ่าเร่งเลย โอเคนะครับน้ำปกตินะครับ แสดงว่าเราถอดป้ายทะเบียนก็นำกลับขึ้นไปหมดแล้ว โอเคน้ำปกติ ดูเครื่องโอ้ อ่ะถอดออกจับไปแล้ว ระบบเครื่องเสียงดังบ่ ระบบเครื่องเสียงมีนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเปิดดังหรือเปล่านะครับ เปิดว่าได้เห็นว่า โลกกระยามันหัวหน้าเปิดยากนี่นะครับถ้าเป็นเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยจะเปิดยากนะครับปิดลงไปเลยปิดปิดเลยเนี่ยนะ เออสรุปว่าเครื่องดีก็แล้วกันครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นหาเกียร์มาหัวหน้า น่าจะหาเกียร์ด้วยเนาะ อี เอช เจ็ดร้อย เป็นเครื่องหกสูบ อี เอช เจ็ดร้อย ร้อยหกสิบแปดแรงม้านะครับผมเดี๋ยวผมไปดูท้ายให้สอนนาคก่อนครับสอนนาคจะกลับทาง ทาง ทางอะไรอ่างเก็บน้ำนะครับมัน บ้านผมผมเรียกทามนะครับผม เอาถอยถอยหักขวามาเลย มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย อ่าเบาเบาเบามาเลยหักขวามาเลย หักมาเลยหักมาเลย มามามาครับซ้ายห้างขวาห้างซ้ายห้างขวาห้างมาเลยมาเลย ขวาขวาขวาหมดขวาหมด อ่าขวามาเลยขวามาเลย มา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  ยาวเลยยาวเลยยาวเลย พอโยกหน่อยจังหน่อย ไป เจอกันที่ร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อ่า ไปเลยไปเลย อ่ะ ไปเลยไปเลยเจ้าถิ่นเมียทั้งบ้านห่อบ่ เออไปเลยไปเลย บางทีอาจจะแล่นน้ำกลหรืออาจจะไปทั้งพี่ อ่า ตะพัดซื้อรถบัสมามีคันนี่แหละครับได้ซื้ออยู่ใกล้ <laughs> เอาไปบ้านน้องคู่นั่นมาไกลกันยังมาพ่ออีกแล้วเนี่ย <laughs> เอารถบัส ครับผมเจอกันที่ร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ให้สอนอาก ขับกลับนะครับเดี๋ยวผมจะไปคนละทางนะครับผมจะไปต่อที่ร้อยเอ็ดนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ